และแล้วเราก็มาถึงที่ร้านอาหารของเราแล้วกับร้านอาหารซอฟาเพอร์นั่นเอง อยู่โชคชัยศรีนี่เองค่ะก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ แต่ว่าที่สำคัญค่ะวันนี้รายการจิ๊กแม่เที่ยวของเราได้รับเกียรติจากเขาเรียกดาราสาวที่เรียกว่าโกอินเตอร์มีชื่อเสียงอย่างซาร่าไอมี่มาเลี้ยงมื้อนี้ด้วยค่ะ เลิศอะ
พี่สั่งเยอะไปป่ะเนี่ย
ไม่นะปกติเราไปจิ๊กแม่เที่ยวเราก็จะสั่งเนี้ยเบาๆเนี่ยออเดิร์ฟ
แต่ละอย่างนี้แบบว่า
ธรรมดาธรรมดา
หนักๆทั้งนั้นเลยธรรมดาครับ
นี่ปกติจิ๊กแม่เที่ยวปกติจะ8 อย่างนะ
นี่ปลาเผานะพี่
เผา
ชื่อดังนะเห็นเขาบอกว่าชื่อดังของร้านเลยนะ
ชื่อดังชื่อดังก็แหมซาร่าออกตัวทันทีว่าจะเลี้ยงมื้อนี้พี่ก็
เต็มที่เต็มที่หน่อย
ใช่ไหมคุณแม่ นี่เป็นของที่คุณแม่สั่งทั้งนั้นเลยนะทางรายการไม่ได้สั่งเลยนะว่าแล้วเราอย่าเสียเวลาเรา
ข้าวไหมคะ
จัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวตักข้าวให้ค่ะ
จัดไปเลยค่ะ ระหว่างที่เรากินไปด้วยขออนุญาตเนื่องจากเทปนี้เป็นเทปพิเศษจริงๆที่รายการของเราอนุญาตให้คุณลูกติดสอยห้อยตามมาด้วยถามซาร่าดีกว่าระหว่างตักอยู่ มีเรื่องได้ข่าวว่ามีเรื่องเกี่ยวกับคุณแม่ที่แบบน่ารักกุ๊กกิ๊บกุกขิก เกี่ยวกับเรื่องเสื้อใหญ่ คืออะไร
อ๋อคือเมื่อก่อนหนูจะตัวเล็กมากๆเลยนะตอนเด็กๆก็ต้องตัวเล็กนะ แล้วคุณแม่ก็จะชอบ
<laughs>
แบบพกหนูไว้ในเสื้อ
พกไว้ในเสื้อ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าไปไหนมาไหนคุณแม่จะชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะแบบเสื้อฮิปฮอปใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเอาหนูไว้ในเสื้อแล้วไปไหนมาไหนจะไม่คนจะไม่รู้ว่าหนูอยู่ข้างในคือกินนมอยู่คือเป็นคนติดนมแม่มากอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วเราต้องให้แม่เล่าให้ฟังหนูว่าอยู่
คือแสดงว่าแบบคุณแม่ขี้อายหรือเปล่า แล้วกลัวคนจะเห็นใช่ไหมเลยเอาน้องซุกไว้ข้างในเสื้อตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในลักษณะแบบนั้นน่ะคือมันสะดวกคนซื้อตัวใหญ่แล้วเวลาเขาเล่นเหนื่อยๆมาบางทีแบบเราไปตามศูนย์การค้าบางทีเด็กพนักงานเขาก็พาน้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นพอเวลาน้องร้องหิวนมทีเขาก็จะเอามาส่ง
อ่ะ
พอจะเอามาส่ง
คือกินนมบ่อย
ก็คือกินตรงไหนก็ได้เพราะว่าน้องกินบ่อยมากกิน
ปั๊บ ตรงไหนก็ได้ใช่ ก็เลยจะมีเสื้อยืดตัวใหญ่ๆแบบฮิปฮอปประมาณ 3-4 ตัว
นี่
ก็จะใส่ไปตลอดเลย
อ่ะมาเข้า หิวนม
ใช่
เข้าปุ๊บมันหายไปเลย
มาถึงก็เข้าไป แล้วบางทีมาถามว่าอ้าวน้องซาร่าไปไหนแล้วคะ
ข้างในฟิวเป็นไง
คือทุกคนจะรู้เลยว่าอยู่ในนี้
นี่เป็นเทคนิคการดูแลลูกอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน
เพราะว่าเขาโตมากแล้วที่เขาสมควรจะเลิกนมได้แล้ว 2 ขวบกว่า
แต่ก็ยังกินนมแม่ 2 ขวบเนี่ยเนาะ แต่ที่สำคัญมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่า คือปกติเนี่ยรายการจิ๊กแม่เที่ยวเนี่ยจะมีเรื่องราวของลูกทำเซอร์ไพรส์อะไรตลอดเวลาแต่คราวนี้เป็นคุณแม่
อ๋อ นี่เลยค่ะพี่
อืม
คือคุณแม่เป็นคนละเอียดอ่อนต้องพูดตรงๆชอบทำนู่นทำนี่ถ้าแกรักใครจริงๆอย่างเงี้ยโอ้โหคือวันหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นวันเกิดหนูแกก็ชอบมีเทียนมีเค้กมีของขวัญอะไรเงี้ยมาเซอร์ไพรส์ตลอดอะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งแบบโตแล้วอยู่มปลายแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วหนูก็บอกแม่แล้วแม่หนูโตแล้วนะ18แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วแหละก็แค่อยู่กินข้าวด้วยกันก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็พยายามจะบอกแม่อย่างเงี้ยเรื่อยๆโอเควันนั้นกลับจากโรงเรียนเลิกเรียนเสร็จแล้วสะพายกระเป๋าเดินเดินกลับโรงเรียนเปิดประตูปุ๊บโอ้โหบอร์ดมาเริ่มเลยติดหน้าบ้าน
อืมอืมอืม อืม
Happy Birthday ซาร่า
อืม
แล้วก็อายุ18แน่ๆเลยตอนนั้นคือแบบโตแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีรูปติดแบบรูปสมัยเด็กๆกี่ปีกี่ปีคือแม่จะเก็บทุกอย่างไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ติด
อืมอืมอืม อืมอืม
เราก็แบบไม่ได้แล้วขนาดนี้เราต้องดีใจแล้วล่ะ
เอาเฮ้ย
โอ้ย เซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ย
ถ้าถามจริงเรารู้สึกประทับใจไหมตรง
ประทับใจแต่แบบเราก็ไม่อยากให้เหนื่อยไม่
อืม อ่าอ่าอ่า
คือเราก็ feel อายแบบ feel โตแล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ใช่เกรงใจ
อ่าเกรงใจเนาะ
feel เกรงใจคือแบบไม่ต้องแล้วอะไร
อืมอืม ตายผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งต้องมานั่งปีนบอร์ดแปะรูปลูกสาว
ใช่ต้องปีนบอร์ด ปีนบอร์ดห้อยห้อยแบบใส่รุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้ว
อ่า อ่า
ก็ชวนคนมาบ้านกลางคืนกินข้าวเลี้ยงกัน
อ๋อ
แล้วก็เหนื่อยอีกจัด
จริงโอ้
ค้างอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่น่ารักมากเลยนี่ซาร่าบ้าง อย่างนี้เจ้าตัวเคยมีอะไรเซอร์ไพรส์กับคุณแม่ไหม
มีค่ะ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งวันนั้นเป็นวันแม่
อืมอืมอืม
เช้ามืดเลยอ่ะ เขาก็แบบคือเขา คือคืนนั้นเขาก็นอนนอนแล้วก็เขาตื่นมาตอนเช้ามืดเขาก็เข้ามาใกล้เลยแล้วเขาก็เข้ามากอด
อืม อืมอืม
พอมากอดแล้วก็เขาพยายามล้วงไปใต้ผ้าห่ม
อืม
ล้วงพยายามไซพยายามที่แบบ
ทำอะไรอ่ะ
ขบแขกขบแขกขบแขกอะไรตรง
เอ๊ะ ทำทะลึ่งหรือเปล่า
หน้าอกตรงเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ตรงหน้าอกตรงเนี้ย ก็แบบรำคาญใช่ไหมก็บอกซาร่าหนูเป็นอะไรทำไมไม่นอน
เออ
มันไม่ยังง่วงอยู่เลยมันยังเช้ามืดอยู่เลย
มาตึงตังอะไรกับแม่อยู่นี้
มันมืดอะค่ะมันมืด
มันมืดแล้ว
อืมอืมอืม
ก็
โดนจับได้เลย
สรุปแล้วคือ
จับมือเขาออกมาปรากฏว่าจะพยายามจะติดดอกมะลิให้ที่หน้าอกเสื้อนอนคุณแม่
ดอกมะลิวันแม่
อืม
ค่ะ
ก็เลยเหมือนอืม
คือพยายาม จะนอนแล้วแบบคำแบบถ้ามันเป็นเข็มกลัดเล็กๆมันติดยากมากอะพี่
อืมอืม
แล้วแบบกะให้เขาตื่นมาเฮ้ยดอกมะลิอยู่ตรงอกโอ้ยลูกเซอร์ไพรส์สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ลำบากมากการติด
อืมเออ อืมเออ อืมอืมแล้วตอนนั้นถามคุณแม่รู้สึกยังไงคือตอนแรกโอเคคุณแม่ทุกคนจะต้องรู้สึกว่ากำลังซนอะไรเนี่ยคงมียงหงุดหงิดนิดหน่อยเนอะเรายังไม่ตื่นเนอะแต่พอตื่นมาเห็นดอกมะลิ
พอเห็นดอกมะลิแบบในมือเขาซึ่งมันยังติดไม่ได้อะ
ติดไม่ได้
อ่า
ติดยาก
เขาก็มากอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ
บทจะไพรส์เลยโดนจับได้ก่อน
ื แต่สังเกตคุณแม่นะ
ก็ยิ่งสุด
นี่คือคุณแม่กำลังน้ำตาคลออยู่
ใช่ แบบ
คือตื่นมาเห็นแล้วปรากฏว่าอ้าวในความที่เราแบบเอ๊ะกำลังซนอะไรเปล่าแต่กลายเป็นความประทับใจที่เขาทำเซอร์ไพรส์ให้
ใช่ใช่ใช่มือกำแบบคือเข็มมันเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วอะแต่ว่าไอ้ช่วงที่จะติดเนี่ยมันติดไม่ได้ พอจับมือปั๊บพอเอามือออกก็แบบดอกมะลิยังติดอยู่เลย
อ่าฮะ
คือต้องเอามือข้างนึง
กอด
ลองข้างในก็กลัวเข็มจะทิ่มตัวแม่
อืม
ก็ต้องเอามือข้างในมันจะซับซ้อนมากแล้วมันมืดด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องเงี้ยคือหนูไม่ค่อยอยากอายเหมือนกัน feel อายว่าไม่อยากพูดว่าสุขสันต์วันแม่นะคะ
ฟอร์มเยอะไหมคนนี้เวลาจะบอกรักคุณแม่เนี่ย
ไหนนะคะ
ฟอร์มเยอะไหมคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ
อืม
บอกหนูรักมามินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เป็นแนวขำๆไป
อืมอืมอืม
รักนะ
อืม
น่ารักอ่ะแต่งหน้าวันนี้น่ารักอ่ะ
ถามจริงๆคุณแม่ในความเป็นซาร่าเนี่ยมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณแม่แบบภูมิใจมั้ยภูมิใจที่สุด
ภูมิใจที่สุดก็เนี่ยที่เขารับปริญญาเนี่ยค่ะ
อื
เป็นอะไรที่สุดๆเลยคือเป็นความไม่ใช่เฉพาะคุณแม่อย่างเดียวทั้งคุณพ่อเขาทั้งคุณตาทั้งญาติพี่น้องทุกคนเลยว่าเขาทำงานหนักขนาดนี้แต่ว่าเขาสามารถเรียนจบได้อันนี้คือความภูมิใจ
ม อืมอืม ไม่ทิ้งการเรียนด้วย
ใช่
ไหนๆคุณแม่พูดความประทับใจซาร่า
<laughs> โอ้พี่อ่ะ
เอาเป็นเทปแรกที่ ลูกมานั่งเมาส์คุณแม่ ถึงนี่เลยนะ
ก็ใครแม่ใคร ใครใครก็ต้องรักอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่บางครั้งเราก็โตแล้วนะพี่นะ ก็แบบ มันก็มีบ้างที่เราอยาก ลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเองบ้างแบบคุณแม่ก็แบบจะคอยห่วงห่วงห่วงตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจว่าแม่ก็รักเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็ เราก็เก็บความหวังดีเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามแบบทำให้คุณแม่เสียใจน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อื
คือเข้าใจว่าเราโตแล้วเราก็แบบมีสเปซแบบทำนู่นทำนี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืมอืม
แต่บางครั้งก็รู้ว่าคุณแม่ก็ห่วงคอยอยากดูแลเราอยากอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็แบบ
ม
ก็ขอบคุณคุณแม่ที่รักเราแบบจริงจังจริงใจตลอดเวลาตั้งแต่เกิดมาคือ เราไม่เคยห่างกันเลยอะค่ะจนกระทั่งต้องมาอยู่บ้าน AF เนี่ยเป็นการห่างกันครั้งแรกในชีวิต
อืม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 
3เดือนเนี่ยค่ะคือครั้งแรกเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มห่างขึ้นพอไปทำงานต่างประเทศนี่คือยิ่งห่างกันจริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วช่วงที่ต้องห่างกันแบบจริงจังครั้งแรกคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแย่
อืม
ใช่
แต่ก็ยังดีคุณแม่ได้เห็นในทีวีใน
ค่ะตอนอยู่บ้าน AF ยังโอเคเพราะเรารู้ว่าเขาทำอะไรเขาอยู่ยังไงเขาอยู่แบบไหนแต่ที่เขาไปจีนนี่แบบเป็นอะไรที่แบบ
อืมอืมอืม เราได้เห็นเขาในทีวีอืม
โหตัดสินใจยากมากร้องไห้กัน3
อืม
วัน 3 คืนกว่าจะตัดสินใจได้
อืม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 
ซาร่านี่จนไม่สบายเลย
ไปดีก็ไปดี จริงๆก็ตัดสินใจนานเหมือนกันนะคะกว่าจะไปเพราะว่า
อืมอืม
ไม่อยากไปใช้ชีวิตคนเดียวจะเจอกับใครอะไรยังไงแต่พอนึกในอีกแง่หนมันก็เพื่ออนาคตเหมือนกัน
อ่า เป็นการเติบโตในอาชีพของเรา
ประสบการณ์เหมือนกันที่แบบไม่ได้หาได้ง่ายๆไม่ได้ทำได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอนึกในด้าน ลบแล้วก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ ก็อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำลองเสี่ยงดู
แล้วสุดท้ายค่ะตามธรรมเนียมจิ๊กแม่เที่ยวไหนๆแล้วคุณแม่ก็ให้เกียรติมารายการแล้วก็ขออนุญาตนะคะจีนและรายการจิ๊กแม่เที่ยวนะคะต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ให้เกียรติมาให้ความรู้เกี่ยวกับว่าซาร่าเป็นคนอย่างนี้เหรอ แล้วก็ได้เห็นมุมมองการเลี้ยงดูซาร่าของคุณแม่ ก็ขอบพระคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ที่สำคัญคือคนนี้เขานานๆมาทีขออนุญาตแสดงความรักแบบเซอร์ไพรส์คุณแม่บ้าง
มีมาด้วย
โหใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ยออกนอกหน้ามากยังไง
ก็อยากจะให้คุณแม่นะคะ อยากจะขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตคุณแม่ก็เลี้ยงดูด้วยใจ อาจจะมีมือบ้าง แต่ว่าก็รักแม่คนนี้คนเดียวเสมอนะคะก็อยากให้คุณแม่รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
Could be you've tried before. Say what you
น่ารักความประทับใจกันไปแล้ว ขอนิดนึงค่ะคุณแม่คะรู้สึกยังไงบ้างคะกับการมาร่วมรายการในวันนี้
คือ โดยปกติแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้เคย ไปออกรายการ ที่ไหนนะ รายการนี้เป็นรายการแรกก็ประทับใจทีมงานนะคะแล้วก็ทุกคน ที่ทำให้แม่ซึ่งแบบ การอยู่กับลูกวันนี้เกือบครึ่งวันเนี่ยมันเป็นวันที่มีค่าที่สุดสำหรับ แม่ที่อยู่กับซาร่าแล้วก็ทีมงานทั้งหมด คุณแม่ก็ขอขอบคุณนะคะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาอีก
นี่ แม่อยากได้ช่อดอกไม้มี1,000
โอ้ทางทีมงานก็ขอบพระคุณคุณแม่มากนะคะ นี่แหละค่ะนี่คือความประทับใจแบบเขาเรียกว่า ลึกที่สุดฮาที่สุดและซึ้งที่สุดในรายการจิ๊กแม่เที่ยวนะคะถ้าใครอยากได้รับภาพความประทับใจนะคะต้องติดตามจริงค่ะกับจิ๊กแม่เที่ยวทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้จีน
จากไปด้วยน้ำตา
กับซาร่าต้องขออนุญาตไป ปลอบโยนคุณแม่ก่อนนะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ แม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่บ๊ายบายนะส่งจูบส่งจูบ
Tell me please who are you? Don't you know that I Love you.
วันนี้ค่ะเป็นเทปที่สุดพิเศษจริง ๆ เลย รายการจิ๊กแม่เที่ยวของเรานะคะ ได้มีโอกาสพาคุณแม่ของน้องซาร่า F3 นะคะ และตัวน้องซาร่าเนี่ยไปเที่ยวทำกิจกรรมร่วมกัน ต้องออกตัวเลยว่าจินก็ค่อนข้างจะภูมิใจนะคะ กับ การที่ครั้งแรกของรายการจิ๊กแม่เที่ยวที่ได้พาทั้งคุณแม่และตัว น้อง AF นะคะไปเที่ยวด้วยกันเพราะคุณแม่ก็ออกตัวเลยว่านี่เป็นโอกาสที่สำคัญจริง ๆ ที่ทำให้เขาได้มาทำกิจกรรมร่วมกับน้อง ซึ่งไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ คุณแม่พูดได้ถึงกับเรียกว่าน้ำตาไหลออกมาเลยจนจริงก็เกือบจะกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ และสำหรับซาร่าเองค่ะ ทุกวันนี้ไม่ว่าน้องจะไปที่ไหน หรือไม่ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันมานานแล้ว หรือยังไงก็ตามนะคะจีก็ยังคงรู้สึกว่าน้องนี่ยังเป็นเด็กที่น่ารักสดใส แล้วก็เนี่ย hyper อยู่เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ แต่ว่าได้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่น่ารัก ของเจ้าเด็กแสบคนนี้นะคะ มีมุมที่ซึ้งหน่อยเนี่ยน้องก็เหมือนกับพยายามจะกั้นไม่ให้ตัวเองแบบร้องไห้ออกมาอะไรกันแบบทำเป็นตลกไปอะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบอกว่าเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะที่จินเชื่อว่าตัวจินเองแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆนะคะ จะไม่ค่อยได้เห็นจากสาวซาร่าที่น่ารักคนนี้สักเท่าไหร่นะคะ
Love you. Don't you know that I love you?